เขาบอกเขาฟังธรรมทุกวันเลย นะมาห้าปีละอืม แล้วก็ ชื่นชมกับเขา นะ เขาบอกว่าเขา ได้ช่วยให้ญาติเขาเนี่ยผิวผ่องมาละสามลาย อ๋ออันนี้เห็นปาฏิหาริย์ ใช่ไหม อ่าเห็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าได้ทรงทิ้งเอาไว้ นะ ในซึ่งเกิดจากภคุณสูตร นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เห็นตรงนี้เขาอาจจะยังไม่มีศรัทธา ที่จะเข้ามานะ อันนี้ก็เลยมานึกถึงพระสูตรที่ว่ากุลบุตรบางพวกเนี่ย มีศรัทธาเพราะเหตุนี้ แต่เรื่องอย่างเงี้ย ไปขยายผลมากก็ ก็ไม่ดีอีก นะ บางที